เอ้ยถ่ายคลิปแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ถ่ายแล้วใช่ไหมหรือเปล่าวะ โอเคถ่ายแล้ว โอเคนะครับโอ้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ผมเอง หูกระต่ายประจนภัยใน Blox Fruits Gaming What the fuck เสียงรถ โทษทีผมถ่ายหลังบ้าน นี่ลมมันเย็นอ่ะ ก็เลยถ่าย โอเค ซึ่ง วันนี้เราอยู่กันใน map Blox Fruits นะครับ ติดออก ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันใน map Blox Fruits นะครับ ก็ วันนี้ก็ผมคิดว่าคนน่าจะรู้จักกันนะครับ น่าประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ อ่า ครึ่งหนึ่งนะครับนะที่จะรู้จัก ซึ่ง น่าจะทุกคนที่รู้จัก มั้งนะ แต่กูพูดอะไรอยู่ เออ นั่นแหละ ใช่แบบนี้ก็จะเป็น map ฟาร์มนะครับ ใช่ มันคือ map ฟาร์ม แล้วคนก็เล่นเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะมันคือ map Blox Fruits กูพูดไปกี่รอบแล้วเนี่ย แล้วกูก็พูดไม่รู้เรื่องก่อนก็ กดที่กันก่อน ซึ่งนี้เราก็อยู่กันใน map Blox Fruits นะครับ ซึ่ง map นี้ก็จะเป็น map ที่เมื่อสามปีที่ผ่านมา ใช่ เมื่อสามปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้เป็นผลแสงแล้วก็ดาบเซเบอร์ แล้วก็ลูกเตะของเอ่ออะไรนะลืมละ แล้วก็ผ้าคลุม อืมได้แล้วใส่ได้ละ ผ้าคลุมนี้จะบวกเลือดมา เฮ้ย จะบวก energy มา ประมาณสองร้อยนะครับ นะ ปิดเสียงแม่งน่ารำคาญ โอเค ก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาฟาร์ม ว่าทำไมรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องมาฟาร์ม ต้องจะให้กูทำอะไรอย่างอื่นแล้วนอกจากการฟาร์มอ่ะ มันจะมีอะไรไหมนะราคาหัวเหรอ โอ้โหเซิร์ฟนี้ไม่มีแค่คนเดียวอ้าวฟัง เพราะว่าผมรอให้คนออกเซิร์ฟบุกไงล่ะก็ถึงได้เซิร์ฟ วี ไอ พี เอ ดีแหละ ได้โอกาสจะผม โอ้หน้าตาใครที่มาแบบคล้ายผมแล้วเนี่ยโอ้โห โอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอ ฟาร์มก็อะไรกันจะง่ายจ้า เกาะที่ผมอยู่ไอ้เกาะนั่นโอเคไป let's go baby ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูด แวะอันนี้ก่อนแล้วกัน แวะอันนี้ก็เลยกัน อ๋อ อ๋อทำไมหน้าตามันดู กอริลลาหน้าตูด เฮ้ย ไม่มีฮาคินี่หว่า ฮาคิ ฮาคิเหรอ ข้างงงเงคือข้างงงเงทำไมอ่ะเอามาดิ จากนุบ นุบ นุบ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  เราจะล่องลอย ฉันจะพาเธอลอยโอ้ฟ้าโคตรสุดจริง โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะนี้นะครับโอ้ว้าวเด้งเป็นแทมเบอรีนเลย โอเคเดี๋ยวขอไปรับและฟาร์มก่อน โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยนะครับเพราะว่า มันน่าเบื่อมากโอเค อืมพี่โดมเออแล้ว ตัดไปตอนที่ผม ฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะครับโอเคไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ฟาร์มเสร็จแล้วแล้วก็ขอพอคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมนั้นก็เริ่มขี้เกียจแล้ว ใช่ผมเริ่มขี้เกียจแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปหน้าถ้า ถ้าใครอยากให้ทำแบบนี้ต่อก็ ขอสักสิบไลค์แล้วกันนะครับ นี่ ขอไลค์แบบฟรีๆก็มาวะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า และบายขอสิบไลค์เดี๋ยวจะทำต่อเฮ้ ขอไลค์แบบเนียนๆ